ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงอีกช่วงหนึ่งนะคะของรายการ
ครับ
แล้วเราก็มาสัมภาษณ์นะคะท่านผู้นำบริษัท CBP WORLD ของประเทศกัมพูชาต่อ
อีกกลุ่มหนึ่ง
อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ
นะครับ และก็อีกส่วนอีกจังหวัดหนึ่งเหมือนกันนะครับ
หลาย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 จังหวัด
โอเคครับ
เมื่อกี้เราอยู่จังหวัดเดียวแต่นี่มาหลาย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 จังหวัดเลยนะคะ
ครับผม
มาจากจังหวัดไหนบ้าง เราขออนุญาตเปลี่ยนล่ามนิดนึง
วันนี้เรามีคุณหมอเบนดอนนะครับ
ใช่ค่ะคุณหมอนะคะ
ซึ่ง ครับ
ครับ
ค่ะ ก็ต้องขออนุญาตนะคะวันนี้
เป็นล่ามกีรศักดิ์ในช่วงนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ
ได้ครับ
ก็นะคะ
ยินดีครับ
ค่ะ ท่านผู้นำบริษัท CBP WORLD ประเทศกัมพูชาที่อยู่ณที่นี้ค่ะ อยู่จังหวัดไหนบ้างคะ
เชิญคุณหมอครับ
ในក្រុមខ្ញុំនេះគឺមានមកពីខេត្តកំពង់ចាម
ពងចា
ហើយនិងខេត្តឧត្តរមានជ័យហើយនិងចែខាងនោះគាត់ក៏មកពីខាងទីក្រុងភ្នំពេញ
มี
จากไหนบ้างครับเนี่ยจากไหนบ้างเอ่ย
จังหวัดไหนบ้างเอ่ย
คุณหมอจากไหนครับจากจังหวัดไหนครับ
ก็ผมมาจากจังหวัดอุดรมีชัยครับ
อุดรเมียนชัย
แล้วพี่จังหวัดកំពង់ចាម
อ่า
ครับ
แล้วพี่อยู่พนมเปญ
พนมเปญครับ
พนมเปญ
ครับผม
แล้วด้านหลังนะครับ
อันนี้รหัสคู่ค่ะ
ด้านหลังนี่รหัสคู่ครับ
เอารหัสคู่
นั่งคู่กันเลยนะคะ
ครับ ครับ
รหัสคู่
อ๋อรหัสคู่ดัง
ครับ
มากันเป็นคู่คู่อันนี้รหัสเดียว
คู่กันเลย
รหัสเดียวครับ
ก็
มีรหัสคู่รหัสเดียว
ครับ
แสดงว่าจากกลุ่มที่แล้วนะครับกับกลุ่มนี้แสดงว่าทางบริษัท
ใช่ค่ะ
CBP WORLD เองก็นะกระจายเข้าไปอยู่ในส่วนของประเทศกัมพูชาก็หลากหลายจังหวัดเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะหลากหลายจังหวัดแล้วตอนนี้ก็คือเต็มพื้นที่ กำลังขยายไปเต็มพื้นที่เลย
นะครับ ครับ
เรากำลังบุกเข้ามาเต็มพื้นที่
ครับแล้ววันนี้เนี่ยก็ทาง
ค่ะ
CP กัมพูชาเองเนี่ยนะครับพี่น้องชาว CP ที่กัมพูชาเองเนี่ยก็วันนี้ ก็มาดูงานกัน วันนี้เรื่องราวกลุ่มที่แล้วเป็นเรื่องราวประทับใจอะไรอย่างไหนก็ว่ากันไปวันนี้มาดูที่ว่ากลุ่มคุณหมอเบนดอนเนี่ยนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ
ประทับใจสินค้าของเราอะไรยังไงบ้างแล้วทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างนะขอสักคร่าวๆเริ่มจากคุณหมอเบนดอนเลยก็แล้วกันครับ
អញ្ចឹងខ្ញុំសូមឧទ្ទិសនាមខ្ញុំបាទបានប្រើទៅលើផលិតផល CBP រយៈកាល6ឆ្នាំហ្នឹងគឺដែលធ្វើឲ្យជាប់ចិត្តដិតអារម្មណ៍គឺគ្រឿងចម្រោះទឹកបាទគ្រឿងចម្រោះទឹកអញ្ចឹងយើងប្រើទៅហើយគឺវាទទួលបានអត្ថប្រយោជន៍ច្រើនធ្វើឲ្យសុខភាពយើងល្អរឹងមាំអញ្ចឹងបើយើងប្រៀបធៀបទៅនឹងទឹករបស់ក្រុមហ៊ុនដទៃហ្នឹងគឺពិបាកប្រៀបធៀបជាមួយក្រុមហ៊ុន CBP WORLD ណាបាទគឺពិតជាល្អពិតប្រាកដមែនបាទហើយមានការទទួលស្គាល់គ្រប់ស្ថាប័នទាំងអស់ដែលពាក់ព័ន្ធនឹងច្បាប់ទម្លាប់រឿងទឹកនេះផងបាទ
ครับ
อ่ะ
ไหน
รบกวนแปลเป็นภาษาไทย
ต้องแปลเป็นไทยนะครับวันนี้เพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ใช่ค่ะ
เทปนี่ฮะ ออกทั้งในไทยออกทั้งออนไลน์ทั่วโลกนะครับเนี่ย
ใช่ขึ้น YouTube ด้วย
YouTube ด้วยนะครับเอาช่วยแปลเป็นไทยนิดนึงครับ
ค่ะ
งั้นก็ผมขอจะเรียนว่าไอ้เรื่องเฉพาะที่ส่วน
ครับผม
ผมที่ประทับใจ เรื่องสินค้าของบริษัท CBP คือเครื่องกรองน้ำ Water Mineral Port
ครับ
ผมประทับใจผมคิดว่าการที่ได้กินได้ใช้ในตัวเองเนี่ยผมรู้สึกว่ามัน ของจริงของดี เพื่อสุขภาพจริงๆถ้าเราเทียบกับบริษัทอื่น ก็ บริษัทอื่นก็ คงยากเพราะมันเรามี
ครับ
คุณภาพดีจริง
ครับผม
แล้วได้มาตรฐาน
อืม
ถูกต้องทั้งหมดครับ แล้วมีวิจัยทาง กระทรวงที่เกี่ยวกับเรื่องน้ำนี่ก็มีทบทวนเลยครับ
ครับนอกจากผลิตภัณฑ์ดีแล้วเนี่ยยังทำให้ ชีวิตครอบครัวหรือ เรียกว่ารายได้เข้ามายังตัวคุณหมอเบนดอนและครอบครัวเนี่ยดีขึ้นไหมครับ
អានេះចំពោះខ្ញុំគិតថារឿងដែលយើងធ្វើ ជួបជាមួយអាជីវកម្មរបស់ក្រុមហ៊ុន CBP ហើយផលិតផលល្អហើយមានច្បាប់ទម្លាប់ហើយអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យសេដ្ឋកិច្ចជីវភាពក្នុងគ្រួសារយើងហ្នឹងគឺមានការរីកចម្រើន ដែលដូចថាយើងធ្លាប់ អត់ក្រអញ្ចឹងវាធ្វើឲ្យសេដ្ឋកិច្ចជីវភាពក្នុងក្រុមគ្រួសារយើងហ្នឹងមាន ធូរធារ ជួយផ្គត់ផ្គង់បន្ថែមធ្វើឲ្យក្រុមគ្រួសារយើងហ្នឹងរីកចម្រើន แล้ว ขออนุญาตพูดเป็นไทยนิดนึงเพื่อให้พี่น้องคนไทยทราบด้วย
อ่าแปลไทยจ้ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ครับ แล้วผม ได้พบ กับบริษัท CBP WORLD แล้วผมเห็นว่าสินค้ามีหลากหลายและมีคุณภาพด้วย แล้วก็ผมได้ ทำกับบริษัท CBP งานก็ผมมี รายได้จากบริษัท CBP ก็เยอะพอสมควรทำให้เศรษฐกิจของครอบครัวผมดีขึ้น
อ๋อครับ
ครับพอมันมีรายได้จริง
ครับ
ตามที่เราทำได้ มียอดเยอะก็ได้เงินเยอะ
ครับ
แล้วแต่ละเดือนแต่ละปีเงินจะคืนตลอดครับ
ครับโอเค
ครับ
ก็เป็นความภาคภูมิใจของคุณหมอเบนดอนกับบริษัท CP
ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวเรามาลองดูข้างๆนะครับคุณนำหมอเบนดอนดูซิว่านะครับประทับใจสินค้าอะไรของ CP แล้วก็นะ ทำให้สุขภาพดีขึ้นไหมแล้วก็ดีขึ้นอย่างไรอะไรยังไงบ้างแล้วก็เศรษฐกิจทั้งครอบครัวเนี่ยดีขึ้นอย่างไรยังไงครับ
អញ្ចឹងសូមឲ្យបងជួយបង្ហាញផងថាតើដែលបងបានជួបប្រសពជាមួយក្រុមហ៊ុន CBP WORLD យើងហ្នឹងយើងធ្វើទៅដូចថា វាមានទំនុកចិត្តជាមួយក្រុមហ៊ុន CBP នឹងចំណុចណាខ្លះហើយប្រើផលិតផលហ្នឹងបានអត្ថប្រយោជន៍អីខ្លះហើយដែលជួបប្រសពហ្នឹងធ្វើឲ្យសេដ្ឋកិច្ចជីវភាពក្នុងក្រុមគ្រួសារហ្នឹងវាមានការប្រែប្រួលយ៉ាងណាខ្លះដែរបាទសូមអញ្ជើញ
បាទ <coughs> ជាដំបូងខ្ញុំបាទសូម <coughs> ជម្រាបអំពីផ្ទាល់ខ្លួនខ្ញុំបាទផ្ទាល់គឺខ្ញុំបាទ ឈ្មោះម៉ាចិនឡុងជាគ្រូពេទ្យមួយរូបជាដុកទ័រម្នាក់
បាទ បាទ
បាទដែលមកពីកំពង់ចាមហើយបានប្រើប្រាស់ផលិតផលរបស់ក្រុមហ៊ុន CBP នេះជាយូរណាស់មកហើយដែរ
ไอผมเป็นผมขออนุญาตผมชื่อมาชินลองครับแล้ว
อ๋อคุณมาเชลลองครับผม
แกก็เป็นงานราชการเป็นหมอเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
แล้วก็ได้มาพบกับบริษัท CBP WORLD ครับต่อเลย
<clears throat> ជាមួយនេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាផលិតផលរបស់ក្រុមហ៊ុន CBP នេះតាមដែលខ្ញុំធ្លាប់ប្រើប្រាស់កន្លងមកឃើញថាបញ្ហាទី1គឺធ្វើឲ្យខ្ញុំមានសុខភាពល្អបញ្ហាទី2ធ្វើឲ្យខ្ញុំបានចំណូលបន្ថែមដើម្បីផ្គត់ផ្គង់ក្នុងក្រុមគ្រួសារ
ขอเรียนว่าไอ้จุดที่หนึ่งได้ใช้ได้กินของผลิตภัณฑ์ของบริษัท CBP
ครับ
ทำให้สุขภาพผมไม่แบบว่ามันดีขึ้น
ครับ
แล้วสำคัญนี่คือเกี่ยวกับเรื่องน้ำอินไซด์สไล
ครับ
ครับแล้วก็มีรายได้เพิ่มเติมจากที่งานราชการ
ครับ
ครับ
ก็
មិនតែប៉ុណ្ណោះទេខ្ញុំបាទបានយកផលិតផលរបស់ CBP នេះមានធុងទឹកមានអង់ស៊ីមមានសារ៉ាយយកទៅសាកល្បងក្នុងការព្យាបាលជំងឺដែលមានជំងឺរលាកថ្លើមប្រភេទ B ឆ្លងកាត់ការព្យាបាលមួយរយៈកន្លងមកឃើញថាអ្នកជំងឺដែលមានមេរោគថ្លើមនេះរយៈកាលព្យាបាលមួយឆ្នាំឃើញថាពេល ដែលពិនិត្យ ឈាមចុងក្រោយឃើញថាអស់រលីងដូច្នេះខ្ញុំក៏មានការជឿជាក់ឃើញថាផលិតផលរបស់ក្រុមហ៊ុន CBP នេះគឺជាផលិតផលល្អឯកគ្មានគូប្រៀបធ្វើឲ្យខ្ញុំមានជំនឿជឿជាក់ធ្វើឲ្យអ្នកជំងឺដែលបានជានោះគឺថាមានទឹកចិត្តសប្បាយរីករាយហើយមានការដឹងគុណចំពោះក្រុមហ៊ុនដែលបានយកផលិតផលល្អៗយកមកលក់ចែកចាយដើម្បីឲ្យណែខ្លួនគាត់នឹងបានប្រើប្រាស់
កាត់ ថយ ผมได้ทดลองเอาสิ่งของบริษัท CBP 1 น้ำ 2 สไลด์แล้วก็ไออินไซด์
เอนซาเดโตนาครับผม
อะไรตัวหน้าครับเอาไปลองไอให้คนไข้เป็น เป็นโรคเรื้อรัง
อืมครับ
เอาไปใช้ก็เห็นสภาพคนที่เป็นโรคเรื้อรังให้ดีขึ้น แล้วทำให้ผมประทับใจหนึ่งแล้วสองนี่ทำให้คนไข้นี่ก็ดีใจ
ครับ
ครับงั้นก็ดีใจกับบริษัท CBP ด้วยโดยนำสิ่งของที่ดีๆมาตรฐาน
ครับ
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 មិនតែប៉ុណ្ណោះទេរាល់ផលិតផលផ្សេងទៀតក៏ខ្ញុំបានយកទៅប្រើប្រាស់ដើម្បីសាកល្បងពិសោធន៍មើលដែរដូចជាថ្នាំដុសធ្មេញច្រាសដុសធ្មេញម្សៅផាត់មុខសាប៊ូដុសមុខអីផ្សេងផ្សេងក៏ឃើញថាក្នុងរយៈដែលការប្រើប្រាស់កន្លងមកក៏ឃើញថាមានគុណភាពល្អប្រសើរឡើងធ្វើឲ្យសាច់ស្បែកមុខអីហ្នឹងគឺថាមានសម្រស់មានសម្ផស្សស្អាតជាងមុនដូច្នេះធ្វើឲ្យខ្ញុំមានការជឿជាក់កាន់តែខ្លាំងឡើងខ្លាំងឡើងបាទ
ไม่ว่าเฉพาะ เรื่องสินค้า สีคอนี้แต่มีสินค้าอีกหลากหลาย
ครับ ครับ
เอาไปใช้เอาไปกินคือมีคุณภาพทั้งหมด
อ่า ครับ
งั้นทำให้ผมดีใจและประทับใจเรื่อง
อืม
สินค้าของบริษัท CBP ครับ
ครับ โอ้โหขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวน้องเนยลองดูอีกสักหนึ่งท่านครับจาก
បាទ
ค่ะ
พนมเปญนะครับ
นะค่ะ
ចឹង
ចង់ និយាយ
ណែនាំ ខ្លួនចាណែនាំខ្លួនហើយដែលប្រើរបស់អីទៅដែលថាជោគជ័យហើយឃើញ ល្អ
លោកគ្រូ ខ្ញុំចង់ថាចេះ
ប្រាប់ឈ្មោះ សិនទៅ
និយាយចូល ហ្មង ហ្នឹង
ឈ្មោះ តំណែងសិនណា
ចានេះខ្ញុំឈ្មោះលីមគៀមចារស់នៅភ្នំពេញបានចូលលទ្ធផលបានចូលក្រុមហ៊ុន CBP ចំនួនរយៈពេល3ឆ្នាំហើយ
ผมอยู่พนมเปญครับแล้วได้เจอแล้วสมัครเป็นสมาชิก CBP 3 ปีแล้วครับ
ចាលទ្ធផលដែលព្យាបាលជំងឺហ្នឹងដូចថាលទ្ធផលនឹងព្យាបាលដូចជាធុងទឹករ៉ែធុងទឹករ៉ែអង់ស៊ីមសារាយហ្នឹងគឺរបស់លទ្ធផលគឺជាល្អរបស់គេដូចថាព្យាបាលជំងឺនិយាយរួមគ្រួសារខ្ញុំឈឺចា <laughs> ព្យាបាលទៅគាត់បានធូរស្រាលនឹងលទ្ធផលនឹង
ไอตอนแรกๆที่ผมมาได้ทำนี่เมื่อก่อนก็ยังไม่ทำเหมือนกันแต่พ่อ
ចា
มีการแนะนำของอัพไลน์แล้วก็ได้ลองซื้อสินค้าไปใช้เครื่องกรองน้ำสไลด์อินไซด์แล้วก็ ไอ้แฟน แฟนของแกก็เป็นโรค เรื้อรัง
ครับ
เลยก็ได้มาลองใช้ลองกินนี่ก็ทำให้สุขภาพของแกแข็งแรงแต่ตอนนี้มันดีขึ้นแล้วทำงานได้แข็งแรงเหมือนเดิมครับ
อืม ครับครับ
ចាខ្ញុំត្រេកអរជាខ្លាំងដែលថាប្រើបានជួបផលិតផលហើយបានជួយដូចថាគ្រួសារខ្ញុំអញ្ចឹងកូនចៅអីចឹងប្តីអីហ្នឹងបានជាអញ្ចឹងទៅជំងឺអីដូចសះស្បើយដូចថាមិនសូវប្រើថ្នាំពេទ្យអីចឹងវាបានថ្នាំហ្នឹងដូចថាជាអាហារបំប៉នហ្នឹងវាល្អចាវាជួយក្រុមគ្រួសារខ្ញុំហ្នឹងទាំងអស់ហើយខ្ញុំបានដូចថាចូលទៅលក់ចែកចាយបងប្អូនក៏គេត្រូវដែរចាគ្រួសារហ្នឹងត្រូវទាំងអស់គឺថាបងប្អូនហ្នឹងញាតិគេមកទិញដូចជាថ្នាំដុសធ្មេញអីចឹងទៅក៏ល្អសាប៊ូពពែថ្នាំនេះកក់សក់នេះកក់សក់សាប៊ូកក់សក់ក៏ល្អដែរចា
ตอนแรกๆก็ไอ แกก็ลองใช้ลองกิน แล้วรักษาโรคของภรรยา
ของ
ของ
แฟน
ของแฟ
ครับ
นครับแต่พอเห็นขอสินค้าดีๆแบบนี้ก็ สมัครแล้วก็ บรรยายแล้วก็เอาสินค้านี้ไปใช้ไปทำตลาดต่อและทำให้เศรษฐกิจของแกมันดีขึ้นไปเรื่อยๆมีส่วนหนึ่งได้เงินได้ใจ
อ๋อ อ๋อครับ อืม
จากบริษัท CBP ครับ
ครับ ก็เลยทำธุรกิจเต็มตัวกับ CBP WORLD นะครับ
ครับผมครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับน้องเนยครับ ไม่ใช่เพียงแต่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับที่ว่า
ចាសូម អរគុណ
มีผลการยืนยันว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัท CBP WORLD เนี่ยนะฮะสุดยอดยอดเยี่ยมอย่างไรวันนี้เราได้นะครับได้รับการยืนยันจากพี่น้องชาว
ค่ะ
CBP ที่ประเทศกัมพูชา
ใช่ค่ะ
ยืนยันอีกว่าสินค้าของเราเนี่ยสุดยอดยอดเยี่ยมเลยนะครับ
ค่ะ
เช่น ต้องเน้นครับ Water Mineral Pot ยืนยันการันตี 25 ปีครับแล้วก็ในส่วนของ
ใช่ ค่ะ ใช่เรโตนาเอนไซม์
ครับผมแล้วก็
อ่ะสาหร่าย
สาหร่ายแล้วก็อื่นๆอีกมากมายและก็ยังมีอีกตัวที่ล่าสุดที่กำลังเข้ามาที่ประเทศกัมพูชา
และ ใช่
UPass EG Power ในส่วนของ
อ่า
นะครับ ผลิตภัณฑ์แม็กซัมซุกเราก็ต้องขอฝากไว้ก่อนนะเดี๋ยว
អត់ តន់ អស់លឿនសង
ใช
ครับ
่
សងកា
ครับ
ค่ะแม็กซ์ซัมซุกตอนนี้กำลังดังในกัมพูชาเลยนะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณค่ะท่านผู้นำบริษัท
ครับ
CBP WORLD ประเทศกัมพูชาของจังหวัดทั้ง3จังหวัดนี้จังหวัดพนมเปญ
ครับ
นะคะจังหวัด
កំពង់ចាម
กำปงจาม
อดอเมียนชัย
กัมพูชา
ฮะดอนเมนชัยครับ
นะคะ ทั้งหมด5ท่านด้วยนะคะก็มีรหัสคู่แล้วก็รหัสเดี่ยวนะคะต้องขอขอบคุณนะคะแล้วก็ยังไงนะคะอย่าลืมเจอกันช่วงหน้า
ครับ ครับ
ครับตบมือ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ